สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะครับ หลังจากรวมตัวกันสุวรรณภูมิกว่า ห้าสิบ คนกับทริปสานฝัน เราไปต่อเครื่องที่ดูไบ แล้วก็ถึงสนามบินแมนเชสเตอร์ประมาณ แปดโมงเช้าตามเวลาท้องถิ่นที่นี่ มีเรื่องระทึกเกิดขึ้นครับ เพราะว่ารอกระเป๋านานมากกับการที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ คณะกรุ๊ปเนี่ยทัวร์มันเต็มครับ มีวันนี้วันเดียว สิบโมงเช้า นอกนั้น ห้า วันหลังจากนี้ไม่มีแล้ว เราทำเวลากันสุดชีวิตด้วยสนามบินแมนเชสเตอร์ที่เป็นที่รู้กันก็คือความล่าช้าการกระเป๋าที่หายบ่อยมากๆ เราทำสำเร็จนะครับ วันนี้กว่า ห้าสิบ คนนะครับ มาถึงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ stadium tour กันรับรองว่ามีความสุขที่สุดเลยครับ อ่ะตอนนี้เราได้ โอ้โห อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของแมนยูอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือได้ไอตัวบัตรคล้องคอด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ใบเสร็จนะครับ นี่คณะทัวร์ของเราครับ สวัสดีครับ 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 พี่ๆทุกคนครับ เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปดูถ้วยแชมป์นะครับ แม้ว่าไม่ได้พรีเมียร์ลีกมานานนะครับ นี่ มาถึงแล้ว เก้า องศานะครับ ถึงปุ๊บ ขึ้นปั๊บ นี่ครับ โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับรองมันแน่นอน อ่า นี่ ได้สายคล้องคอด้วย ไม่ต้องเสียตังค์เลย นี่ อันนี้เป็นที่ระลึกไปเลยครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้แอนฟิลด์ยังใช้ไอ้นี่อยู่ป่ะ ใบใบเสร็จ <laughs> สมัยก่อนลิเวอร์พูลจะโดนแซวว่าใช้ใบเสร็จ อ่าพูดภาษาไทยเขาไม่รู้เรื่องหรอก อย่าพูดภาษาอังกฤษแล้วกัน <laughs> หลังจากที่เราได้เข้าไปในห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำให้รู้อะไรเป็นข้อมูลใหม่หลายอย่างมากๆนะครับ อย่างเช่นครับ สตาฟบอกกับผมนะฮะว่า Ten Hag ได้เปลี่ยนแปลงห้องแต่งตัวของแมนยูให้ตีทะลุห้องแต่งตัวทีมเยือนออกไป ก็คือสร้างห้องของแมนยูให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ย้าย visiting team นะฮะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นั่นคือตอบคำถามได้ว่าทำไมเวลาตอนนี้แมนยูเดินจากอุโมงค์ลงสนามจะเดินอีกฝั่งนะครับ ตอนแรกมันมีข่าวว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนฮวงจุ้ยหรือเปล่ากับฤดูกาลที่แล้วที่ผลงานมันไม่ดีมากๆ เขาบอกอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ส่วนหนึ่งคือ แยกออกจากกันเลยครับ ระหว่าง Home Dressing Room กับ Visiting Dressing Room ครับไปอยู่อีกฝั่งเลยนะครับ คนที่นี่ไว้ใจเทนฮากค่อนข้างเยอะนะครับผมผมถามเขาด้วยนะครับว่าสุดท้ายออกเสียงว่าอะไร คนไทยอ่านเทนฮากเขาบอกเลยนะครับเทนฮากนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นชอบป๊อปวีระพลยืนยัน เพราะอันเนี้ยผมเอามาจากจอห์นอาร์เธอร์เบิร์กก็คือสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลที่แกเป็นคนดัชพี่นินาสนิทถาม แกบอกออกคอควายนะครับแต่ทีเนี้ยคนที่เนี่ยเชื่อใจเทนฮากเยอะมากครับ ผมเคยถามว่ามันมีกฎ สาม ปีมูรินโญ่สามปีไม่รอด โอเลกุนนาโซชา สาม ปีไม่รอด คุณไว้ใจแค่ไหนนะครับเขาบอกเลยครับว่าเทนฮากจะอยู่ สิบ ปี นี่คือความมั่นใจ ส่วนไอ้เกมเมื่อคืนนี้วิจารณ์แผนการค่อนข้างเยอะนะแผนการที่โดนด่ามากที่สุดก็คือ เรื่องการเอาอารอน Wan Bissaka นะครับไปเล่นเป็น invert fullback wing back ขึ้นมาเล่นเกมรุกทั้งที่มีคนบอกว่า คุณนำสองประตูต่อศูนย์แล้ว คุณจะเล่นแผนนี้เพื่ออะไรแล้วสุดท้ายมาโดนเจาะ นะครับทั้งหลังผมเลยฮะเมกาสโตแล้วก็เซอร์ แมตต์บัสบี้นะครับส่วนฝั่งนี้ครับ The Trinity ครับ นี่ The Trinity ตรงนี้ฮะ ก็คือ อ่ะให้ดูเดนิสลอ เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับ แล้วก็จอร์จเบสนะครับโห เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฮวงจุ้ยเยอะเท่าที่เห็นตอนนี้นะ East Stand ฝั่งตรงข้ามกับสเตทฟอร์ดเอ็นอ่ะค่อนข้างทาสีใหม่ หลังคา ทางฝั่งเดิมยังเก่าอยู่ แต่แนวโน้มสนามถ้าจะทุบ และสร้างใหม่หรือเปลี่ยนที่ยังไม่ใช่ทรงแบบนี้คือยังคงใช้โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเจอแอสตันวิลล่าจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ทริปสานฝันของเรา ประสบความสำเร็จไปหนึ่งขั้น คนได้ อยู่ในห้องแต่งตัว นะครับ ได้มาสัมผัสบรรยากาศเมกาสโตร์นะครับ แล้วคุณผู้ชมลองดูอันนี้ฮะ ผมไปเจอมานะครับ ก็คือไอ้ป้ายนะเมื่อวันแฟนที่ผมสั่งชิปปิ้งมาเนี่ย วันนี้ผมมาเจอด้วยตัวเองนะครับ ผมจะเอากลับไปที่เมืองไทย สามสิบ แผ่น เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมหิ้วไปให้ ขายราคาเดิมครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในราคาที่มันถูกมากๆนะครับ ใครอยากได้สั่งเข้ามาที่น้องผมด้วยแหละ เดี๋ยวใบขึ้น คิว อาร์ Code มานะครับ ผมจะกลับไปเมืองไทยวันอังคารเราส่งได้วันพุธ มีแค่ สามสิบ แผ่นนะครับ เพราะหิ้วมากกว่านี้หนัก เดี๋ยวโดนตรวจศุลกากรนะครับ ยังไงก็จ่ายภาษีนำเข้าก่อนที่จะเข้าประเทศไทยอยู่แล้ว สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวของสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์ประเทศอังกฤษมองอย่างไร พรุ่งนี้เจอกันใน YouTube ช่องป๊อปวีระพลครับ
United, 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 United.